สวัสดีค่ะทุกคนช่อง Channel Mo วันนี้นะคะ ก็จะมาอัปเดตข่าวจากแบรนด์ Vortex Optics ค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะเขามีการแจ้งว่าได้ทำการ discontinue นะคะ ก็คือไม่ผลิตแล้วสำหรับลาย Venom นะคะ แล้วก็ลายเลเซอร์ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าก็คือใครมีอยู่นี่ก็ถือว่าเป็นของสะสมแล้วนะคะ แล้วก็มีลายใหม่ขึ้นมานะคะ อย่างตัว Defender นั่นเอง ซึ่งรุ่น Defender เขาเคยออกมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เป็น Defender ซี ซี ดับเบิลยู นะคะ สามารถติดปืนสั้นขนาดเล็ก อย่างเช่น Springfield Hellcat Glock สี่สิบสาม เอ็กซ์ หรือว่าพวก พี สามหกห้า นะคะ แต่พอมาปีนี้เนี่ยเขาก็เอามาต่อยอดนะคะทำ Red Dot เนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นทุกคนออกมาเป็นรุ่น Defender เอส ที นะคะ ซึ่งตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็โมเลือกเอาไปติดปืนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ มาดูภายในกล่องกันนะคะ มา unbox กันเลยค่ะทุกคน เปิดขึ้นมานะคะ ก็จะมี dot อยู่ภายใน เดี๋ยวเรามาดูว่าในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ โอ้โห ทุกคนเรียกได้ว่าเป็น dot ที่ให้ของแถมมาเยอะที่สุดเยอะมากๆเลยนะคะ ก็มาดูกันตั้งแต่น็อตนะคะ คือการที่เราจะติด dot บนปืนแต่ละรุ่นนะคะ ปืนมันก็จะมีหลายรุ่นมากเลยเนาะ ทาง Vortex เนี่ยเขาก็ให้น็อตมาทุกคน ก็จะมีน็อตตั้งแต่ใส่ตัวนี้หกขีดสี่สิบ เอฟ เอ็น ห้าศูนย์เก้า นะคะ หรือว่า Smith and Wesson เอช เค วี พี ไนน์ หรือก็พวก Canik ซิก พี สามสองศูนย์ ซี แซด พี สิบ นะคะ Glock เอ็ม โอ เอส ก็ใส่ได้เหมือนกันนะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยที่พิเศษเลยนะคะ ก็คือเขาให้แผ่นเพจสำหรับ Glock เอ็ม โอ เอส มาด้วยนะคะ ถามว่าให้มาเพราะอะไรนะคะ บอกเลยว่าปัจจุบันเนี้ยทาง Glock เนี่ยเขาให้เพจมาแค่แผ่นเดียว จากเมื่อก่อนอะ Glock เอ็ม โอ เอส เขาก็จะให้เพจมาถึง สี่ เบอร์เนาะ ทุกวันนี้เขาก็ให้มาแค่ อาร์ เอ็ม อาร์ Footprint แต่ตัว Vortex Defender เอส ที ตัวนี้นะคะ ก็เป็น Footprint Delta Point Pro หรือ ดี พี พี นั่นเอง ซึ่ง Glock เนี่ยไม่ได้แถมมาให้นะคะ Vortex ก็แถมมาให้เองเลย อันนี้ก็สามารถวางบน Glock เอ็ม โอ เอส ได้เลยนะคะ มาพร้อมกับน็อต รวมถึงแน่นอนนะคะ เขามีราง Picatinny แถมมาให้ทุกคน ก็คือสามารถติดบนปืนยาว ปืนลูกซอง หรือว่าปืน เอ อาร์ นะคะ ที่มีระบบราง Picatinny มาให้เลย ตัวนี้ก็แน่นอนว่ามันต้องมีเนาะแล้วก็ในส่วนอื่นๆนะคะ ก็จะมีตัวฝายางครอบ dot นะคะ ก็ไว้ป้องกันเวลาที่เราล้างปืนอย่างนี้ เราก็ใส่ฝายางเข้าไปนะคะ กันน้ำมันโดนหน้าเลน แล้วก็มีผ้าเช็ดเลน แน่นอนว่ามีใบรับประกันนะคะ dot ตัวนี้รับประกันในเมืองไทย สอง ปีนะคะ ถ้าหลังจาก สอง ปีแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะติดต่อทางร้านที่เราซื้อจากตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการได้นะคะ มาดูในส่วนของ dot กันนะคะ หน้าตานี่ทุกคนบอกว่าเขาไม่ออกแบบใหม่เลยเหรอ เหมือนกับตัวเดิมตัว ซี ซี ดับเบิลยู เลยนะคะ ต้องบอกว่าก็คล้ายจริงๆทุกคน แต่มันไม่เหมือนกันนะ โมเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ เห็นไหมว่าหน้าจอเขาใหญ่ขึ้นแบบมากๆเลยนะคะ หน้าจอของตัว เอส ที เนี่ยก็คือความกว้างนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสาม มิล แล้วก็ความสูงเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ มิล ถือว่าทำมาได้ดีนะคะ ซึ่งข้อดีของหน้าจอที่กว้างแบบนี้เนี่ยมันทำให้เวลาเราเคลื่อนที่นะคะ เคลื่อนย้าย transition เป้าหมายเนี่ยจุด dot มันมีโอกาสหลุดออกจากกรอบเนี่ยยากขึ้นนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่เห็นภาพนะคะว่ามันใหญ่ขนาดไหนนี่ก็คือ Trijicon เอส อาร์ โอ นะคะที่ขึ้นชื่อว่าเป็น dot เนี่ยใหญ่อันดับต้นๆนะคะในบรรดา dot ปืนพกเลย เห็นไหมทุกคนเกือบจะเท่าๆกันแล้วนะคะสำหรับวัสดุภายนอกนะคะ ก็ยังเหมือนกับรุ่นตัว ซี ซี ดับเบิลยู นะคะ ก็เป็นอลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า นะคะ แล้วก็มีตัวโพลิเมอร์นะคะ soft ข้างใน คือช่วยลดแรงกระแทกนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะคะ เขาก็ทำมาเป็นลาย checker นะคะ ตรงนี้เวลาที่เราไปขึ้นลำกับถัง ขึ้นลำกับไม้นะคะ มันจะช่วยยึดเกาะพื้นผิวได้นะคะทำให้เราเนี่ยคือขึ้นลำได้ง่ายขึ้นนะคะ รวมถึงตรงกรอบเนี่ยเขาก็จะมีความยื่นออกมาจากจอเลนนะคะทำให้เวลาที่เราตบขึ้นลำเนี่ยมันก็คือมันจะสะดวกมากขึ้น คือใช้มือตบได้เลย มาดูในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ ก็อยู่ด้านบนก็เปลี่ยนได้ง่ายนะคะ เราก็ไม่ต้องถอด dot เพื่อเปลี่ยนแบตเนาะใช้ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็มีการเว้าลงไปนิดนึงทำให้เรามีโอกาสที่ใช้ศูนย์เปิดเดิมของปืนรุ่นนั้นๆได้นะคะ อันนี้ก็ต้องไปลองดูว่าใช้กับปืนรุ่นไหนได้บ้าง การปรับตั้ง dot นะคะ หนึ่ง คลิกเท่ากับ หนึ่ง เอ็ม โอ เอ ปรับในส่วนของบนล่าง up down นะคะ ก็จะปรับบริเวณนี้ แล้วก็ปรับในส่วนของซ้ายขวานะคะ ก็จะอยู่ตรงด้านข้างนี้ เราก็สามารถที่จะใช้นะคะ ไขควงที่เขาให้มาในกล่องเนี่ยหมุนคลิกปรับจุด dot ได้เลยสำหรับฟังก์ชันการใช้งานนะคะ เปิดปิด dot ก็กดที่ปุ่มใดปุ่มหนึ่งนะคะ dot ก็จะเปิดขึ้นนะคะ ส่วนการปรับนะคะ ปรับระดับสามารถปรับได้ถึง สิบ ระดับเลย ก็คือกดปุ่มขึ้นหรือว่าปุ่มลงตรงนี้นะคะ มีโหมด Night Vision ด้วยก็คือเขาบอกว่า สอง โหมดระดับล่างสุดนะคะ ก็สามารถใช้ร่วมกับ Night Vision ได้นะคะ ขนาดจุด dot เนี่ยก็จะมีให้เราเลือกนะคะ สาม เอ็ม โอ เอ หรือว่า หก เอ็ม โอ เอ ถ้าให้แนะนำนะคะ ถ้าใครอยากที่จะยิงละเอียดปานีตนะคะ ก็แนะนำเป็น สาม เอ็ม โอ เอ นะคะ ก็สามารถใช้ติดในปืนลูกซองหรือว่าปืนยาวได้ แต่ถ้าเกิดใครอยากยิงป้องกันตัวนะคะ เห็นแบบขึ้นปืนปุ๊บเห็นจุด dot ชัดเจนเนี่ยก็แนะนำเป็นตัว หก เอ็ม โอ เอ นะคะ อันนี้ก็มาปรึกษาทางโมได้ว่าจะใช้ขนาดจุด dot อะไรบ้างแล้วก็มีโหมด Shake Awake นะคะ หรือว่า auto นั่นเองนะคะ โหมดนี้เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะเปิด Red Dot เนี่ยค้างไว้ได้เลยทุกคน แล้วมันจะดับเองภายใน สิบ นาทีนะคะ และถ้าเราไปขยับปืนนะคะ Red Dot เนี่ยเขาก็จะติดขึ้นมาเอง ซึ่งโหมดนี้เนี่ยน่าสนใจมากนะคะ ในการใส่ไว้ในปืนป้องกันตัวค่ะในแบบของเราวันนี้นะคะ ก็เป็น Glock สี่สิบเจ็ด เอ็ม โอ เอส นะคะ ซึ่งแผ่น เอ็ม โอ เอส โมก็ใช้ที่แถมมาในกล่องของ Defender เอส ที เลยนะคะ นี่ติดก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็ติดได้ตั้งแต่ปืนไซส์ compact ขึ้นไปนะคะโมว่าสวยเลยนะคะ full size นี่คือยิ่งแบบยิ่งแจ่มเลย แล้วก็ไปทดสอบที่สนามนะคะ ก็คือยิง transition เป้าเนี่ยคือจอที่กว้างมากอันนี้นะคะทำให้เวลาที่เราเคลื่อนย้ายเป้าเนี่ยคือ dot นี่ไม่หลุดเลยนะจริงๆทุกคน แล้วก็ไปลองในพื้นที่แสงน้อยนะคะ ก็ทำได้ดีเลยเห็น dot เนี่ยชัดเจนเลยนะคะ รวมถึงโมก็ไปลองอีกนะคะ ในพื้นที่ที่มีแสงสว่างจัดๆเลยนะคะ พื้นที่ outdoor เนี่ยก็ dot เนี่ยก็คือสามารถทำงานได้แบบอย่างดีเลยนะคะ การปรับแสงสว่างที่ใช้เนี่ยก็ปรับระดับ แปด เก้า สิบ เนี่ยคือถือว่าใช้งานในพื้นที่แสงสว่างได้โอเคเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนก็จากการที่ทดสอบรีวิวในคลิปนี้เนี่ย ดอทตัวนี้น่าสนใจมากเลยนะคะโมก็เลือกมาติดปืนไปเรียบร้อยแล้วอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะก็มาดูได้ที่ร้านโมนะคะ ก็มีตัวจริงอยู่เอามาทาบปืนดูได้เลย หรือว่าให้แนะนำได้เลยนะคะ ก็เรียกได้ว่ามาแรงแซงโค้งมากๆเลยนะคะสำหรับดีไซน์ของตัว Defender เอส ที ตัวนี้ได้เปรียบมากเลยในเรื่องของหน้าจอที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็รูปลักษณ์ดีไซน์นะคะ การตบขึ้นลำ ที่แบบเท่มากๆ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมจนจบค่ะ